สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลงดันในแบบ meme fruits กันนะครับ ซึ่งวิธีลงดันนะครับ เงื่อนไขคือเราต้องเวล1,100ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามีเวล1,100ขึ้นไปนะครับ ทุกคนก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ก็พุ่งไปตรงนั้นเลยนะครับ พุ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นอะ เกาะตรงนั้นเลยครับ ก็ไปเลยนะครับ PVP Island ครับ นั่นนะครับเกาะ PVP Island ให้เราไปที่เกาะนั้นเลยนะครับ พอเราถึงแล้วนะครับ ให้เราลงนี้นะครับ เราเจอคนขายตั๋วนะครับ ให้เราซื้อตั๋วครับ เขาขายตั๋วราคา50,000 บาทนะครับ ตั๋วก็จะตามแบบนี้ครับ ให้คนอื่นซื้อแล้วสร้างห้องให้เราก็ได้ครับ แล้วเรามีตั๋วครับ ให้เราเข้าไปสร้างห้องนะครับ แล้วเราเลือกได้ครับว่าจะให้ห้องนี้เข้าได้กี่คน แนะนำให้เอาเพื่อนไปด้วยนะครับ ก็รอเกมเริ่มเลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้กำลัง teleport ไปแล้วครับ นี่ครับสามลงดัน ก็มันค่อนข้างยากเลยครับ ผมผ่านไปได้แค่ wave ที่ 4นะครับ นี่แหละสาเหตุว่าทำไมผมต้องแนะนำให้เอาเพื่อนไปด้วยนะเพราะมันยากจริงนะครับ ถ้าเราลงดันเนี่ยครับ เราก็ได้ของตอบแทนเป็นเศษนะครับ เศษก็คือไอ้สีฟ้าที่อยู่ข้างๆเพชรนะครับ นั่นแหละครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้หนูตายไปแล้ว เอาล่ะ ส่วนเศษนะครับเราก็สามารถนำผสมผลได้นะครับ ซึ่งนี่คือผลที่ได้จากการใช้เศษสุ่มครับ จะใช้50เศษต่อการสุ่มหนึ่งผลนะครับ ซึ่งผลเปเป้ออกง่ายสุดครับ หรือคือสุ่มหนึ่งครั้งมีโอกาสได้เปเป้สูงมากเลยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน